ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมอ่า คลิปวิดีโอนี้นะคนเรามาอยู่ในเกมของ Royal Casino เนาะอ่าเกมนี้ก็หาเงินเข้าธนาคารแล้วก็ wallet นะคนบัตรเติมเงินด้วยนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย ที่เห็นผมมีหนึ่งล้านชิปนะทุกคน เกมนี้ผมจะ สอนถอนเงินไปด้วยเลยนะทุกคนอ่าถ้าใครถอนเงินไม่เป็นเนาะอ่า ตัวนี้มันจะเป็น M ละร้อยเลยนะทุกคนอ่าไม่เหมือน เซียนไทยเซียนไทยจะ M ละสามสิบเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันหน่อยนะทุกคนคือไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคนกับสำหรับเกมอ่ะ Royal Casino เนาะอ่าตัวนี้เลยนะทุกคนตอนนี้ผมอยู่ วี ไอ พี แปดนะทุกคนอ๋อ ก็สามารถขายได้นะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะ พาไปถอนเงินด้วยนะทุกคนอ่าแล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะทุกคนอ่าถ้าใครอยากดาวน์โหลดเกมไปเล่นนะทุกคนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนอ่ามันจะให้ล็อกอินเฟซกับไลน์นะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยนะทุกคนถ้าเข้ามาในหน้านี้ทุกคนก็สามารถมาตรงนี้ได้ แต่ใครที่ยังไม่มีอ่า โค้ด ที เอ็ม ซี นะทุกคนอ่ามันยังไม่เป็นโค้ด ที เอ็ม ซี นะทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า นี่นี่นี่เชิญเพื่อนเจ็ดคนรับห้าสิบบาทตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่ได้นะทุกคนอ่าคือมันครบเจ็ดคนปุ๊บมันจะไม่ได้นะทุกคนมันจะรีทันทีนะทุกคนอ่ามันจะได้เป็นอ่าตรงนี้ทุกคนรายได้ค่าหัวเนาะอ่ามันจะได้ สองพัน คูปองแทนนะทุกคนประมาณนี้เลยแต่ถ้าใคร นะคนอ่า กรอกโค้ดตรงนี้นะคนคนที่สมัครเข้ามาใหม่ยังไม่มีโค้ดผมจะขึ้นโค้ด ที เอ็ม ซี ไปให้ละกันนะทุกคนอ่ามันจะให้กรอกโค้ด ที เอ็ม ซี ก่อนนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะทุกคน แล้วก็ พอเรากรอกเสร็จนะทุกคนจะได้รับ หนึ่งแสนชิปฟรีๆไปทำทุนต่อ หนึ่งแสนชิปก็สิบบาทเนาะอ่าหนึ่งแสนชิปก็สิบบาทแต่ว่าขายหนึ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยบาทนะคน M ละสิบบาทประมาณนี้เนาะอ่า ก็หนึ่งเฮ้ยหนึ่งแสนต่อสิบบาทนะคนหนึ่ง M ต่อหนึ่งร้อยบาทอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ พาไปขายละกันนะทุกคนว่าเกมนี้มันขายยังไงก็ขายคล้ายๆกันกับอ่าเซียนไทยนั่นแหละนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะติดต่อแอดมินไปก่อนเนาะอ่าแล้วก็มาตรงนี้นะทุกคนอ่าแล้วก็เลือกเอาแอดมินนะทุกคนแอดมินที่ผมขายด้วยตลอดก็คือตองหนึ่งเนาะอ่าตรงนี้พี่ปุยฝ้ายนะทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะ add ไลน์ไปก่อนนะทุกคนอ่า อ่าพอมาในหน้านี้นะคนก็พิมพ์ไปเลยนะคนว่า ขายชิปครับ อ่าประมาณนี้เนาะ ขายชิปครับ ดูไปพร้อมกันนะทุกคนว่าการถอนนะทุกคนอ่าผมก็ถอนมาเยอะแล้วนะทุกคนสำหรับเกม Royal Casino เนาะอ่าโอเค เดี๋ยวให้แอดมินตอบก่อนนะทุกคน ได้จริงแน่นอนเกมนี้นะทุกคนก็เล่นมานานแล้วแหละนะทุกคนอาจจะสองปีได้แล้วมั้งที่ผมเล่นมาเนาะอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมรอแอดมินตอบแป๊บเดียวนะทุกคน อ่าทุกคนแอดมินได้ตอบตอบมานะทุกคนอ่าแอดมินได้ตอบมาแล้วนะทุกคนก็เขาบอกให้ส่งครับทุกคนจะพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะ <laughs> อ่าโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปส่งซิปให้แอดมินเลยนะทุกคนอ่าแล้วก็กลับมาที่เกมได้เลยนะทุกคนประมาณนี้ อ่าแล้วก็ดูดีๆนะคนว่าเราขายให้ใครเนาะเนี่ยผมขายให้คนนี้นะทุกคนอ่าเนี่ย ก็มาตรงตรงนี้ได้เลยนะคนอ่ะกดคลิกเข้าไปนะทุกคนเพื่อใส่นะทุกคนผมจะขาย หนึ่ง เอ็ม ละกันนะทุกคนอ่าขายไปที่ หนึ่ง เอ็ม อ่าทุกคน พอเรากดที่หนึ่งล้านชิปนะทุกคนก็ให้กดส่งไปได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วก็ใส่รหัสเนาะ ตรงนี้โอเค อ่าแล้วก็ทำการตกลงนะทุกคนแล้วก็มาที่บันทึก อ่ามาแคปหน้านี้นะทุกคนส่งให้แอดมินเนาะ อ่า พอแคป พอแคปเสร็จนะทุกคนก็ให้ไปส่งให้แอดมินเนาะหน้านี้ โอเคไลน์อยู่ไหนวะ อ่า อ่ามาในหน้านี้นะทุกคนแล้วก็ให้กดส่งภาพไปนะทุกคนอ่าประมาณนี้ หลังจากนั้นทุกคนให้เรารอนะทุกคนให้เงินเข้านะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะ รอให้แอดมินโอนเงินก่อนนะทุกคน อ่าโอเคทุกคนแอดมินมันส่งรูปมาให้ดูแล้วนะทุกคนอ่าเราก็จะไปดูว่าเงินเข้าจริงหรือเปล่านะทุกคน อ่าทุกคนเงินก็ได้เข้าแล้วนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเนาะก็ได้เข้าแล้วนะทุกคนอ่าประมาณนี้ง่ายๆนะทุกคนสำหรับการขายชิปเนาะอ่าเอากลับไปได้เกณฑ์เราได้เลยนะทุกคน อ่าโอเคแล้วก็ได้เงินแล้วนะทุกคนตอนนี้ผมเหลือห้าแสนเนาะก็น่าจะเอาไปทำทุนต่อเนาะประมาณนี้ โอเคนะทุกคนสำหรับการขายชิปของเกม Royal Casino เนาะผมก็มาอัปเดตให้นะทุกคนเพราะก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยก็มีเยอะเหมือนเดิมนะทุกคนอ่า แล้วก็ช่วงค่ำๆก็น่าจะลงพวกคลิปตัวเจนะคนอีก เกมใหม่นะทุกคนไม่ใช่เกมใหม่หรอกมันจะเป็นอีกเกมนึงเนาะคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนั้นจะเป็น M ละห้าสิบบาทเนาะประมาณนั้น อ่าผมจะทำช่วงค่ำๆหน่อยนะทุกคนอีกคลิปนึงเนาะอ่าโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนอ่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย